จังหวัดอุทัยธานีกันบ้างนะคะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอุทัยธานีเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจเขียงหมูค่ะคุณผู้ชมคะตรวจดูซิว่ามีความสะอาดถูกต้องไหมนะคะหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคทำให้เกิดโรคหูดับได้หรือไม่ค่ะ ทางด้านของนายอภิชัยโพเจริญปศุสัตว์จังหวัดอุทัยธานีนะคะพร้อมด้วยสัตวแพทย์อำเภอทับทันแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเขาลงไปในพื้นที่ตรวจโรงฆ่าสัตว์เลยในพื้นที่ของอำเภอทับทันมีอยู่สองแห่งด้วยกันค่ะทำให้ผู้ประกอบการดำเนินการนั้นให้ทำไปเป็นตามกฎหมายของกระทรวงตามข้อกำหนดแล้วก็หลักเกณฑ์วิธีการแล้วก็เงื่อนไขในการตั้งโรงฆ่าสัตว์โรงพักสัตว์แล้วก็การฆ่าสัตว์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะและเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของผู้ประกอบการสำหรับการตรวจต่ออายุใบประกอบกิจการฆ่าสัตว์ที่จะหมดอายุลงในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จากการสำรวจพบว่าโรงฆ่าสัตว์นั้นส่วนมากมีโครงสร้างอาคารแข็งแรงมีสุขลักษณะที่ดีค่ะมีความสะอาดส่วนโรงฆ่าที่พบข้อบกพร่องก็ได้มีการให้คำแนะนำในการแก้ไขเพื่อให้เป็นไปตามข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ
แล้วก็จากกระแสข่าวช่วงที่ผ่านมานะครับพบว่ามีผู้เสียชีวิตจากการรับประทานเนื้อหมู ซึ่งเป็นการรับประทานหมูดิบนะครับจนเป็นโรคหูดับปศุสัตว์จังหวัดอุทัยธานีเองครับก็ได้ออกตรวจเขียงหมูในตลาดสดของเอกชนครับในเขตเทศบาลตำบลทับทันเพื่อตรวจใบอนุญาต ตรวจความสะอาดของเขียงหมูครับว่าเป็นไปตามมาตรฐานตามของกรมปศุสัตว์หรือไม่นะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ในการซื้อเนื้อสัตว์อย่างปลอดภัยพร้อมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แล้วก็แจกเอกสารแผ่นพับเลือกซื้อหมูอย่างไรจึงจะปลอดภัยนะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนประชาชนให้รับประทานอาหารที่ปรุงสุกเว้นการรับประทานอาหารที่ปรุงด้วยหมูที่ไม่สุกหมูดิบเนี่ยนะฮะเพราะว่าเสี่ยงที่จะ
ค่ะ
ทำให้เป็นโรคหูดับแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดได้อันนี้เป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะฮะคุณผู้ชมต้องระมัดระวังโดยเฉพาะ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือที่ชอบรับประทานไม่ว่าจะเป็นลาบดิบเป็นลู่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า ให้ของโปรดดิฉันเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วคุณนะ
ที่มี อันตรายทีเดียวนะฮะก็ช่วงที่มีการระบาดแบบนี้ก็งดไปก่อนนะฮะแล้วก็จริงๆถ้าเป็นไปได้เนี่ย
ค่ะ สมควรปรุงให้สุกทั้งหมดคุณนะ
สมควรจะปรุงให้สุกในทุกๆครั้งฮะถึงแม้ว่าจะไม่มีโรคระบาดแบบนี้ก็ตามครับ